รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันอีกแล้ว ทุกสัปดาห์แบบนี้กับอิ๋งอิ๋งในรายการคนไทยใต้ร่มราชัน ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว ตำนานพระสิงครเทวีที่อยู่คู่เมืองเพชรบูรณ์ที่พระนางจัดว่าเกือบถูกเลือนหายจากหน้าประวัติศาสตร์ ตามตำนานเล่าว่า พระนางคือพระราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 และเป็นมเหสีเอกของพ่อขุนผาเมือง ปัจจุบันมีเจดีย์ของพระนางปรากฏอยู่ที่วัดโพนชัยอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เชื่อว่าเจดีย์นี้เป็นอนุสรณ์สถานของพระนาง มีอายุร่วมพันปี เจดีย์แห่งนี้เชื่อว่ามีสมบัติเก่าแก่ของพระนางฝังไว้ และเป็นเจดีย์ที่คนในจังหวัดเองก็แทบไม่รู้จัก เนื้อที่โดยรอบมีลักษณะรกร้าง มีต้นไม้ปกคลุมไปทั่ว เจดีย์ของพระนางสิงครเทวี เป็นศิลปะแบบสมัยสุโขทัย ผสมอิทธิพลลาว เป็นเจดีย์ทรงดอกบัวเหลี่ยม ฐานสูงคล้ายกับเจดีย์ลาวยุคต้น แต่บัวเหลี่ยมสั้นป้อมกว่า ก่อสร้างด้วยอิฐสอดินฉาบปูน มีขนาดกว้าง 12.5 เซน ยาว 22.5 เซนติเมตร หนา 6.5 เซนติเมตร เจดีย์สูงประมาณ 14 เมตร โดยรอบเจดีย์มีการนำผ้าขาวและผ้าแดงมาปูบูชาไว้ด้วยความศรัทธา และป้ายพระคาถาบูชาติดไว้ เพื่อให้ผู้คนกราบไหว้ได้ท่องคาถา ในการรำลึกถึงพระนางสิงครเทวี และเป็นสิริมงคลต่อการมากราบไหว้ขอพร สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Rhythm and Bro ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ประชาชนคนไทยก็ตื่นตระหนกด้วย แล้วก็มีสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ที่ ไม่มีมั่นใจในชีวิต ก็การสวดบท รัตนสูตรนี้ก็ตรงกับสมัยพระพุทธเจ้าที่ท่านได้มีการสวดบทรัตนสูตรเพื่อขับไล่โรคร้าย ซึ่งก็เป็นมงคลในการสวดให้แก่บ้านเมือง ให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ด้วย ในการสวดบทรัตนสูตรนี้ก็ พระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งชาวบ้านก็จะแยกกันให้นั่งกระจายกระจายด้วยการจัดระยะห่างทางสังคม แล้วก็ มีการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ไปพร้อมกันด้วย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน
ช่วงคนไทยห่วงใยกัน สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ หากเรานำวิทยาการที่เจริญก้าวหน้ามาช่วยปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรแล้วนะคะ พืชผลทางการเกษตรของเราเนี่ยก็จะได้ผลผลิตที่ดี
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เราทำการปลูกใน Plant Factory นะครับก็คือสมุนไพรพรมมินะครับซึ่งเป็นพืชล้มลุกนะครับแล้วก็สูงประมาณแค่ 10-40 เซนติเมตรลำต้นจะเลื้อยทอดยาวนะครับแล้วก็จะมีรากงอกอยู่ตามข้อนะครับต้นพรมมิเนี่ยจะมีดอกเป็นสีม่วงๆออกเป็นสีขาวนะครับซึ่งพรมมิเนี่ยสารสำคัญก็คือสารซาโปนินนะครับจะช่วยเรื่องของการฟื้นฟูความจำแล้วก็บำรุงหัวใจแล้วก็ลดอาการซึมเศร้านะครับ การขยายพันธุ์ของพรมมิเนี่ยเราใช้ลักษณะตัดกิ่งพันธุ์มาเพาะในฟองน้ำนะครับอายุเก็บเกี่ยวของมันก็อยู่ที่ประมาณ 45 วัน ซึ่งเราปลูกใน Plant Factory เนี่ยเราใช้เวลาแค่ประมาณ 30 วันนะครับเราก็สามารถตัดเก็บเกี่ยวได้เลย ลักษณะการเก็บเกี่ยวก็คือเอากรรไกรตัดที่เหนือปากกล้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันงอกขึ้นมาเพิ่มอีกทีหนึ่งเนี่ยอีก1เดือนเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าการปลูกพืชใน Plant Factory ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจะเลือกพืชที่มีลักษณะต้นเตี้ยนะครับก็คือเนื่องจากชั้นของเราเนี่ยสูงไม่เกิน 30 เซนติเมตรฉะนั้นพืชที่เราจะนำมาทดสอบเนี่ยเราก็จะใช้พืชที่มีความสูงไม่เกิน 30 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ให้เหมาะสมกับระบบปลูกด้วยนะครับ
กลับมาติดตามเกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกได้ใหม่สัปดาห์หน้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ การให้เกียรติและการให้โอกาส และการดึงศักยภาพของแต่ละบุคคลมาให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่น่าพึงกระทำและสังคมโลกกำลังให้ความสนใจ และกำลังมองหาโอกาสในการที่ทำให้คนเหล่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ค่ะที่แป้งเล่นเปียโนมาเนี่ยก็อยากจะเล่นให้ทุกๆคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเพื่อเหนื่อยจากการทำงานแป้งก็อยากจะสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับครอบครัวด้วยค่ะแล้วก็ผู้ฟัง สวัสดีค่ะแป้งอุบลวรรณเปียแก้วค่ะจบการศึกษาปริญญาตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเอกเปียโน performance ค่ะปัจจุบันนี้แป้งก็รับเล่นดนตรี รับสอนเปียโนสอนร้องเพลงออนไลน์ค่ะแล้วก็ ทำเพลงเรียบเรียงเสียงประสาน รับแต่งเพลงด้วยค่ะ ตอนชีวิตในวัยเด็กนะคะก็เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปวิ่งเล่นกันนะคะแต่แป้งอะเล่น ทุกอย่างที่ เกี่ยวกับเสียงอะค่ะอย่างของเล่นของแป้งก็จะมี ตุ๊กตาไขลานค่ะเวลาแป้งเล่น พวกของเล่นเนี่ยก็จะฝึกทักษะ ในเรื่องของการฟังเสียงฟังโน้ตด้วยอะค่ะ ที่แป้งได้เริ่มเล่นดนตรีนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณแม่เห็นว่าแป้งมองไม่เห็นนะคะ เขาก็เลยอยากจะให้แป้งเนี่ยฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจให้แป้งเรียนเปียโนค่ะ แล้วตั้งแต่วันแรกที่แป้งได้เรียนเนี่ยรู้สึกว่าเปียโนเพราะมากๆเลยค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่เสียงเพราะมีเสน่ห์ แล้วก็เวลาเล่นสองมือโน้ตจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ก็ต้องเล่นแยกมือ แล้วก็ค่อยๆรวมสองมือไปทีละนิดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกสมาธิอะค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ แป้งอยากเล่นดนตรีนะคะ ก็คือ วูล์ฟกัง อมาดิอุส โมซาร์ทค่ะ แป้งชอบฟังเพลงของเขาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คือเฟเดริก โชแปงค่ะ เป็นแรงบันดาลใจ โชแปงเนี่ยได้แต่งแบบฝึกหัดไว้ให้ลูกศิษย์ค่ะ เอทูดของโชแปงเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความสุขในการฝึกอะค่ะ จะไม่รู้สึกเบื่อเลย ค่ะ รางวัลที่แป้งภาคภูมิใจนะคะ ก็จะมีเหรียญทองค่ะ จากการประกวดดนตรีเยาวชนครั้งที่ 4 ของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ อีกรางวัลหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น International Piano Festival in Vancouver by People with Disability ค่ะ คือการแข่งขันเปียโน International สำหรับผู้พิการที่ประเทศแคนาดาค่ะ เวลาแป้งเล่นดนตรีเนี่ย แป้งมีความสุขอยู่แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ความฝันก็เป็นจริงแล้ว ขอขอบคุณครอบครัวนะคะ ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แป้งมาโดยตลอดค่ะ สิทธิที่แป้งได้รับนะคะ ก็คือ แป้งได้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะคะ จากบัตรคนพิการนะคะ ก็ขอบคุณในส่วนนี้ค่ะ เพราะว่าก็จะทำให้ ผู้ที่พิการเนี่ยได้รับความสะดวก จากการเดินทางมากขึ้นด้วยอะค่ะ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว จะได้รับการคุ้มครองสิทธิคนพิการ ด้านการประกอบอาชีพและการมีงานทำ ในเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ การให้บริการที่มีมาตรฐาน การคุ้มครองแรงงาน มาตรการเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนได้รับการส่งเสริมประกอบอาชีพอิสระ และบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีหรือความช่วยเหลืออื่นใด เพื่อการทำงานประกอบอาชีพของคนพิการ ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี 481-0140-024 ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสุดความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน ISO คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของอิงอิง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิง และที่ IG อิงอิง1นะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว สายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ คนไทยชวนเที่ยววันนี้อิงพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศถึงจังหวัดหนองคายนะคะ มาสัมผัสกับโรงแรมซึ่งเป็น Tropical Modern Style เรียกว่าคุณมาพักแล้ว คุณจะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของโรงแรมอมันตา กับห้อง 4 แบบ 4 สไตล์นะคะ ที่คุณเลือกได้ภายใต้บรรยากาศที่จะอบอุ่น และชวนฝันกับโรงแรมอมันตราทั้ง 79 ห้องค่ะ และตอนนี้ได้เวลามาเปลี่ยนบรรยากาศยามเย็นกับอิงอิงที่ห้องอาหาร Sky Bear ชั้น Upper Deck ที่โรงแรมอมันตราด้วยกันค่ะ เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของจังหวัดหนองคายไปก็มากมายนะคะ ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศลาว แต่ความทันสมัยและความน่าตื่นเต้นเร้าใจของที่นี่ก็มีเพิ่มและมีสีสันขึ้นมาไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะสกายแบร์แห่งนี้เราจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงอย่างสวยงาม และที่สำคัญนะคะเมื่อมาถึงแล้วต้อง recommend อาหารค่ะ อาหารของที่นี่นะคะเป็นสไตล์ฟิวชั่นค่ะ ถ้ามาแล้วอิงอิงขอ recommend เลยนะคะว่าจานแรกที่ต้องสั่งเลยก็คือสเต็กแซลมอนนะคะ หรือถ้าจะเป็นสเต็กโคขุนก็ไม่น่าที่จะพลาด และที่สำคัญนะคะ สลัดกุ้งค่ะ ที่นี่น้ำสลัดของเขาดูแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ อย่างสุดท้ายถ้าอยากทานอาหารที่มีรสชาติจี๊ดจ๊าดนิดหน่อย ก็ต้องเป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กับห้องอาหารสกายบาร์ซึ่งคุณสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ถึง 360 องศาของริมแม่น้ำโขง โดยเฉพาะยิ่งนะคะ บรรยากาศซึ้งๆของพระอาทิตย์ตกดินบริเวณนี้ทำให้คุณประทับใจกับจังหวัดหนองคายแบบไม่รู้ลืมค่ะ กับทิวทัศน์ของริมแม่น้ำโขงสุดลูกหูลูกตา บนชั้น 6 ของห้องอาหาร The Sky Bear แห่งนี้นะคะ มาเที่ยวหนองคายกับอิ๋งอิ๋งนะคะ กับโรงแรมอมันตรา สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ IG อิ๋งอิ๋ง1นะคะ วันนี้หมดเวลาในการเติมเต็มความเป็นไทยร่วมกันอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพที่มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันค่ะ